สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแกะกล่องนะครับผมก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับเป็นรองเท้านะฮะนี่ ยี่ห้อนี้นะครับ Fila นะครับเป็นรุ่น Ray Tracer นะครับเป็น Chunky Sneaker นี่นะครับหรือว่ารองเท้าทรงอวบนะครับนี่ วันนี้ไม่ใช่รองเท้าวิ่งนะรอบที่แล้วเรามาแกะรองเท้าวิ่งนะครับวันนี้เป็นรองเท้าใส่เล่นรองเท้าลำลองใส่ใช้ชีวิตทั่วไปนะครับผมนะมาดูกันหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้สั่งมาจาก Super Sport นะครับผมจริงๆเขาจะมีกล่อง เวลาเขาส่งมาเนี่ยนะครับผมเขาจะมีกล่องอันนี้มาให้ก่อนนะก็พอดีกับไซส์นี้เลยนะ โอเคแล้วก็ด้านในก็เป็นกล่องแบบนี้นี่โอเค นะครับฝากล่องก็จะเป็นลายรองเท้ารุ่นนี้เลยนะฮะเป็นรุ่น Ray Tracer นะครับด้านข้างก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ โอเคนี่อันนี้สั่งมาไซส์เบอร์10นะฮะก็คือเบอร์43ในยูโรนะครับ นะราคาตั้ง 2,990 นะแต่ว่าในเว็บหรือว่าในแอปเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,600 นะก็มีพันกว่าก็มีแล้วแต่ช่วงโปรนะครับอันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์เก่าแล้วนะครับผมได้มาแค่ราคาไม่ถึงพันนะครับตัวนี้นะลองหาดูได้นะในของ Super Sport นะครับผม อ่ะ ไปเปิดกันดูนะครับผมนะในกล่องก็จะมีใบเสร็จมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ขั้นตอนการส่งสินค้าคืนรับรองอะไรเรียบร้อยนะ ดีเยี่ยมเลยนะครับผมนะสวยงามนะแล้วก็คนส่งดูใจดีด้วยมาส่งให้ผมสองรอบสามรอบละนะครับ ดีงามนะครับอ่ะเปิดเข้าไปในกล่องเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีกระดาษ นะมันกระดาษ ลายรองเท้านะมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยของลายของรุ่นนี้นี่แหละนะครับแล้วก็ด้านในเป็นรองเท้านะวันนี้ผมซื้อมาเป็นสีนี้นะฮะ สั่งมาเป็นสีนี้นะครับได้มาสองข้างครบนะฮะ <laughs> ไม่ได้มาแบบข้างเดียวนะครับนี่สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวเรามาแกะ กันดูดีกว่าว่า หน้าตาของเจ้ารองเท้ารุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับ นะด้านในนะก็จะมี ดัน เป็นกระดาษดันมา ให้นะฮะดันทรงไว้นะครับเดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะเราจะได้แบบ พรีวิวแบบสะดวกสะดวกนะครับผมอ่ะวางบนนี้แล้วกันนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับหน้าตาดีนะครับผมนี่ นะมีหลายสีนะลองไปหาดูนะครับผมนะมีหลายสีแต่นี้เลือกมาสีชอบสีนี้และที่สำคัญเซลล์ <laughs> ถูกมากนะปัญหาหลักนะเอ้ยเขาเรียกจุดประสงค์หลักเลยนะครับผมเราสายงบน้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตานี้ด้านหน้านะครับ นี่พื้นก็จะมีปิดมาถึง ตรงนี้เลยนะครับด้านหน้านี้และอันนี้ด้านข้าง นะครับโอ้ทรงอวบอัดเร้าใจดีจริงจังเลยนะครับและนี้ด้านหลังนะครับ นี่โอเคมีโลโก้นะครับนี่ด้านบนนะครับ ให้ดูนะเชือกรองเท้าเส้นใหญ่นะแบบนี้เลย นะ แล้วก็ตรงนี้มีโลโก้นะมีโลโก้2ที่นะ3ที่นะครับมีด้านข้างด้วยนะแต่บางลายของรุ่นนี้นะครับก็จะไม่ได้มีโลโก้แบบนี้บางตัวก็มีเป็น Fila ตัวใหญ่อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะลองไปหาดูนะฮะ ในเว็บก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนี่อ่ะไปดูพื้นกันหน่อยนะครับ พื้นก็แข็งแรง สวยงามในนี้ผมลองใส่มานิดๆแหละนะก็เปิดกล่องก็เหมือนปลอมๆมาเปิดไปแล้วลอง test ดูนะครับ เพราะว่าต้องเปิดเช็คของนะเผื่อจะต้อง คืนของอะไรไวๆนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหนังกลับนะเหมือนหนังกลับนะครับผมส่วนที่เป็นหนังกลับก็จะมีส่วนตรงหัวตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มีตรงนี้นะที่อยู่ในโลโก้นี้ ได้อยู่ในช่องนี้นะครับลามไปถึงข้างหลังนี่นะครับ นี่ ก็ อาจจะเป็นขาวๆเป็น เปื้อนดินโคลนง่ายหน่อยก็ดูแลรักษานิดนึงนะครับผมแล้วก็ ที่เหลือก็จะมีบุผ้านะครับเป็นผ้าตะข่ายตะข่ายแบบนี้นี่หนังแรกก็คือหนังกลับนะ3จุดนะตรงกลางนี้แล้วก็ตรงท้ายนะครับอย่างที่2ก็คือเป็นผ้าอันนี้เป็นสีเขียวอมฟ้าเขียวคล้าไม่รู้จะเรียกสีอะไรดีนั้นในนั้นมันบอกสีฟ้า แต่ผมมองว่ามันเป็นสีเขียวคลามๆโอ้ช่างมันเถอะนะสีอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับนะ แล้วก็ตรงตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยก็เป็นผ้านะบุนุ่มเหมือนกันนะครับเหมือนฟิลเหมือนฟองน้ำล้างจาน <laughs> เอาซะเข้าแบรนด์เขาเสียเลย <laughs> พูดไปนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นสีดำนะครับ เป็นตะข่ายตะข่ายเหมือนกันด้านในบุนิ่มหมดนะครับนี่ นิ่มคือลองใส่แล้วคือนิ่มหมดเลยนิ่ม นะแล้วก็ตรงนี้ไม่หนานะครับ โอเคนะครับแล้วก็มีนะหนังสังเคราะห์นะครับนี่ตรงส่วนของที่เป็นสีขาวนี่ เกือบทั้งหมดเลยที่เป็นสีขาวเนี่ยก็เป็น ยกเว้นตรงส่วนลิ้นรองเท้านี่หน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยก็จะเป็น หนังสังเคราะห์หมดเลยนะครับแล้วก็มีหูจับตรงนี้นะเป็นผ้า นะครับ อันนี้ได้มาไซส์43นะครับ นี่43เห็นบ้างไม่รู้ Made in China กล้องโฟกัสก็ไม่รู้นะ โอเคสวยงามเลยด้านในเป็นพื้นสีรุ่นนี้เป็นสีเขียว สีเดียวกับนี้นะครับ สวยงามถูกใจนะพื้นหนานะครับนี่ประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีลวดลาย เรียกว่าโค้งวาวเราใจสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยให้ลองดูใกล้ๆนะครับ สวยงามสวยงาม สวยงามถูกใจได้ราคานี้ยิ่งถูกใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับ โอเคแล้วก็น้ำหนักไม่หนักมากด้วยนะครับนี่ดีมากแล้วก็พื้น นะแต่ละรุ่น เขาเรียกอะไรเดียคือมันรุ่นนี้แหละแต่ว่าแต่ละสีเนี่ยลายพื้นก็สีพื้นก็ไม่เหมือนกันนะบางรุ่นก็เห็นแบบสีวิบวับอยู่เหมือนกันนะโอเคแล้วก็อันนี้คือผมลองใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะรู้สึกว่าเอาอย่างนี้เราพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันตัวนี้เนี่ยใส่สบายนะใส่สบายใช้ชีวิตประจำวันได้สบายๆเลยนะที่ไม่ใช่ออกกำลังกายนะใส่สบาย ไม่อับเท้านะครับบางทีเนี่ยเวลาเราลองรองเท้าเนี่ยไปลองรองเท้าพอสวมใส่ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัดเลยข้างในเหมือนว่ามีเหงื่อ มีความอบอ้าวอยู่ในนั้นร้อนนึกออกไหม เวลาเราไปลองแต่คู่นี้ไม่เป็นแบบนั้นนะใส่แล้วรู้สึกสบายนะครับผมนะแล้วก็ น้ำหนักเนี่ยผมว่าไม่หนักนะตัวเนี้ยเบาพื้นหนาแต่ว่า น้ำหนักถือว่าไม่หนักนะผมว่าใส่แล้วเดินสบายไม่ปวดไม่เมื่อยอะไรเดินทั้งสิ้นนะในส่วนของพื้นเนี่ย ทำได้ดีนะครับไม่แข็งแบบกระแทกนึกออกไหมครับแต่ว่าไม่นิ่มแบบรองเท้าที่มันใส่แล้วไปนุ่มแบบยวบๆอย่างนั้นนะครับไม่ยวบนะครับอันนี้นะแต่ว่าก็ไม่แข็งจะบอกไงดีกลางๆแล้วกันนะครับผมต้องไปลองเองอันนี้คือ touching เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเวลาแบบผมเรียก touching ถูกไหมผมเล่นไม่แน่ใจนะผมเล่นกีตาร์นะครับผมถ้าเป็นกีตาร์เนี่ยผมจะเรียกว่า touching นะครับคือเวลาเราสัมผัสเข้าไปเนี่ยมันถูกเราหรือเปล่าบางคนชอบแข็งบางคนชอบเด้งบางคนชอบนิ่มเนี่ยอันนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่า คนไหนชอบยังไงนะครับผมนะแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยตัวนี้ถือว่าใส่สบายใส่โอเคเลยนะครับผมนะผมมี รองเท้าวิ่งอยู่นะอันนั้นนิ่มกว่าอันนี้ หน่อยนึงนะครับผมนะแต่ก็ไม่ยวบนะผมรู้สึกว่ายวบๆก็เคยใส่รองเท้าแตะที่มันยวบๆเนี่ย เราก็ อันนั้นก็ใส่สบายมันก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรองเท้าอันนี้มันยังไงไม่รู้อะผมรู้สึกว่ามันนุ่มไปถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะแต่อันนี้กำลังดีนะครับกำลังดีหมดเลยไม่แข็งไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็พื้นแข็งแรงนะครับไม่ได้แบบงอยืดหยุ่นอะไรมากนะครับแต่ว่าเวลาเราเหยียบกดลงไปเนี่ยนะเนี่ยมันเป็น ยางนิ่มๆเลยแล้วก็หนาที่ด้วยนะใครตัวเล็กนะลองซื้อรุ่นนี้ไปท่านจะสูงขึ้นนะประมาณ2 เซนได้เลย <laughs> ดีมากเลยนะครับก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อใส่ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะ โอเคนะครับ สุดท้ายคืออย่าเชื่อเรา 100% นะครับอันนี้เป็นความเขาเรียกอะไรความเห็นส่วนบุคคลล้วนๆเลยนะครับผมนะแต่โดยส่วนตัวแล้วตัวนี้ชอบเลยนะครับผมถ้าใครมีงบก็ซื้อราคาเต็มซีรีส์ใหม่มาลงนี่เพิ่ง 2,600 2,700 เองนะครับผมก็ดีเลยลายก็เยอะมีให้เลือกเยอะด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ Ray Tracer นะครับลายมีให้เลือกเยอะสีนะครับแล้วก็ใครชอบแบบราคาไม่สูงก็รอดูตอนเซลล์แล้วกันรอดูตอนโปรโมชั่นอันนี้ผมได้มาแบบตอนแบบลดราคาจัดเลยนี่คือคู่สุดท้ายเลยมันขึ้นในเว็บว่าไซส์นี้เหลือคู่เดียวแล้ว <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ได้มาราคา890 บาทเท่านั้นเองนะครับคือราคาไม่สูงนะครับผมแล้วก็ ด้วยร้านนะครับตอนแรก คนก็กลัวถ้ากลัวของปลอมก็ไปซื้อแบบร้านแบบนี้ผมไว้ใจร้านนะครับอันนี้ผมสั่งมาจากซูเปอร์สปอร์ตนะครับสั่งมาหลายคู่แล้วนะครับผมนะคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่รู้สึกว่าประทับใจนะครับชอบนะครับผมภาพรวมคือชอบเลยทั้งหน้าตานะครับแล้วก็ เวลาใส่นะสัมผัสแต่ว่าแบบระยะยาวยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่าเราซื้อมาแล้วก็เราลองใส่แป๊บหนึ่งเนี่ยสักคู่เพื่อที่จะได้มาบอกเล่าให้ฟังได้เนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไม่เกี่ยวกับรองเท้าเลยนะใครชอบคอนเทนต์เรากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะใครชอบรองเท้าไปหาดูนะครับ Ray tracer ไปที่ร้านก็ได้ไปลองดูก่อนนะครับผมนะแนะนำให้ลองดูก่อนนะรองเท้านะแต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสซื้อมาขายไปได้ก็สั่งมาได้เลยนะหาร้านที่ท่านไว้ใจได้นะสำหรับผมก็ถ้าผมแนะนำผมก็ซูเปอร์สปอร์ต นะก็ได้ง่ายดีนะมันมีหลายหลายแบรนด์หลายหลายยี่ห้อนะครับผมหลายรุ่นให้ลองนะครับผมคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วแหละครับคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ นี่สวยงาม Ray tracer